นี่นะครับการสตาร์ทรถในป่าครับ เมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับ เราจะไม่ไม่ปล่อยรถไปแล้วไปสตาร์ทนะครับเพราะว่าทางมันไม่เรียบแล้วก็ไม่ชันพออาจจะทำให้รถสตาร์ทไม่ติดเราต้องเข็นขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับจะทำให้เราเหนื่อยมากกว่าเดิมผมจะสอนวิธี
ตอนนี้เหนื่อยไหม
ก็คือเราอะทำไงได้ล้อหลังลอยจะให้คนช่วยยกหรือว่าจะเอาหินรองอย่างนี้ก็ได้นะครับพอล้อหลังลอยแล้วเนี่ยเราเข้าเกียร์สองพอเข้าเกียร์สองเสร็จเนี่ยเราหาจังหวะลูกสูบ ลูกสูบเนี่ยมันจะมีจังหวะลงแล้วค่อยเด้งขึ้นจังหวะที่มันลงเนี่ยเราให้เราหมุนล้อกระชากแรงๆปึ๊บแล้วรถมันจะติดคอยดูนะครับ
อ่าเทส
หนึ่งสอง
ไม่มีแรง
หนึ่งสอง อันนี้แสดงว่าแสดงว่าเกียร์วะไม่ใช่พี่เกียร์สองไหมเขา
เฮียเกียร์ว่าง อ่ะยังไม่ตกร่องเกียร์
เกียร์สองมากำลังดีครับแต่จริงๆใช้ได้ทุกเกียร์แต่หนึ่งจะเหนื่อยหน่อย
นี่เกียร์อะไรแล้ววะ
เอานะครับดูนะครับหนึ่งสอง โอเคนะครับ
เย็ดเก้มาว่ะ
คือการตามรถตอนแบบ จบคลิปครับ พอพอพอ